เจมส์ มึงฟัง ผู้ใหญ่บ้านนำมาหามึง
เออ กันเขาออกหมู่บ้านใส่แมสแน่ลูก
เออ มึงใส่แมสแน่
ตนพ่อใหญ่แน่ ที่ตนพี่ตนน้อง ที่ตนพี่น้องที่เขาเสียสละเวลา ตั้งด่านหน้ากาก เออ เขานำ
เออ มึงเบิ่งผู้ใหญ่บ้านนำมาจับมึงแน่ ตอนนี้ อสม. กำลังระดมกวาด นำตามล่าหัวมึงแน่ มึงฮู้บ่ ตอนนี้ยุทธการเปิดล่าแผนบักเจมส์อ้วน ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเขานำ
เออ ผู้นั้นเป็นผู้ออกหนังสือคำสั่ง
นั่น เห็นบ่ มึงมาวิ่งมอไซค์ในหมู่บ้าน มึงไม่ใส่แมสได้ไง ไอ้เจมส์มึงนี่
ต้องใส่
เออ
ไม่ใช่ แต่ต้องว่าเป็นหัวหน้า
เออ
ลูกน้องจะนี่
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเซ็นคำสั่งให้ อสม. กำลังไล่ล่ามึงแล้วนะเจมส์นะ รับทราบด้วยนะเจมส์
อะไรก็ช่างก็ให้ลูกหลานให้ความร่วมมือ
ครับ ขอบคุณครับผู้ใหญ่บ้านครับ นี่ความห่วงใยของผู้ใหญ่บ้านที่มีให้ต่อลูกบ้านนะครับเนาะ บักเจมส์อ้วน บักบ้าเอ้ยมึง ผู้ใหญ่บ้านนำมาฮอด เออ โอ้ <laughs> จบ ขอบคุณหลายครับผู้ใหญ่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
นี่ครับ บักอ้วนผู้ใหญ่บ้านนำหาครับ ไปยังผู้ใหญ่บ้านก็นำหา
เราบอกสามสี่เทื่อแล้วครับ ว่าใส่อันแมส อันหน้ากาก อันกันเชื้อโรคครับ
เราไปสอบต่อสังคม ขี่รถรอบบ้าน
โอ้ย ก็ไปแปดคราวเดียว บ่ได้ไปใกล้ไผซ้ำ
ผู้ใหญ่บ้านเขาว่ามันหลายเทื่อแล้ว เขาเลยนำหาลูกพี่ ไปเดี๋ยวว่าเสียหายไข่ค่อยเสียเบิด
บัดนี้ผมใส่แล้ว ผมสินำหาอันตามล่าผู้ใหญ่บ้านเด้บาดนี่
ทำลาแล้วยัง
ใส่อ้างหน้าแล้วนี่
เฮ้ย นี่ครับ มื้อเช้านี้วุ่นวายกันทั้งค่ายเลยทั้งฟาร์มเลยครับ มื้อเช้านี้
โอ้ย เว้าเวอร์เวอร์อลังการงานสร้างเลยเนาะ หัวหน้า โอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานนักแก่ครับ นำหาอ้วนครับ ว่าซั่น ว่าขี่มอเตอร์ไซค์แป๊ดแป๊ดไปเขาตั้งด่าน บ่ใส่หน้ากากอนามัย บ่ใส่แมส ผู้ใหญ่บ้านนำหาว่าซั่น นำฮอดค่าย ไปบอกลูกพี่แล้ว ว่าอ้วนบ่ใส่มันหลายเทื่อแล้วว่าซั่น แม่นอยู่บ่ มันแม่นอยู่บ่ แก้ข่าวมันกันนะ
เออ ก็แม่นครับ สามสี่เทื่อแล้วครับ พ้อกันอยู่ร้านค้ากับเรา
เออ เนี่ยหน้ากากบ่ใส่
โอ้ย สมบูรณ์อยู่เนาะ บ่ได้ไปไสมาไสเนาะ อยู่แต่นำบ้านนอก บ่ได้ไปสัมผัสผู้ใด บ่ได้ไปเซิงไผ มันสิติดมาจั่งใด
จั่งใดเขาป้องกันเนาะ เขาป้องกันเนาะ บ่ป้องกันจั่งใดเขาให้ป้องกันน่ะ
ผมก็ไปฆ่าเชื้ออยู่ครับ ยามเช้า เทื่อละเบรกเช้าอยู่
ของเขาไปขายเราไปเบรกเราจั่งใด
โอ้ย ซื้อฝากเขาไว้
ซื้อฝากไว้
เออ
โอ้ มีการซื้อฝากไว้พร้อม
นี่เดี๋ยวก็ไปเอาอีกนี่ จักเช้า
โอ้ คือใส่หน้ากากดีแต่ว่า ตั้งแต่ถือกันตามล่ามานี่ สาวจะเป็นหยังก็ต้องตามล่า โอ้ เราก็ตามล่าเกมมันนั่น เกมมันไปกวนหน้าดังเขาว่าซั่น หน้ากากก็บ่ใส่ว่าซั่น ลูกพี่ว่า
<laughs>
โอ้ย ว่าเป็นหยัง ลูกพี่อัดคลิปไว้อยู่ ลูกพี่
มีแต่แนวครับ มีแต่แนว
เดี๋ยวเอาลูกพี่
มีแต่แนว
เดี๋ยวจะเอาคลิปลูกพี่อัดไว้มาลงต่อกันอีก ให้เบิ่งว่าพยาบาลมาตามล่าอีบ่
ตามล่าอีหลีนะครับ แล้วไปฮอดหน้าฟาร์มเลย
เออ ไปดีบ่
ไปอีหลีครับ ไปอีหลี
นำฮอดเฮือนเลย
นำฮอดเฮือนเลย
ฮอดฟาร์มเลยเด้ เอา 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 โอ้ ยังต๊อก เฮ้ย เป็นจั่งใด
โอ้ มีขายให้บัดนี้ เอ้า โลงแดงกับ
เนี่ย ร่างต๊อกโลงแดงตายแท้กูว่านะมึงละ
ตาย ตายแล้ว
มันบ่ได้ กูว่ามันบ่ได้ตายย้อนโควิด กูว่ามันตายย้อนบ่มีเหล้ากินอยู่นี่
เหล้าเขาก็บ่มีขาย เบียร์เขาก็บ่ขายให้ จักเสียจังได๋
เสียจังได๋ เอาว่ามาดู
นั่งอุกอยู่อยู่ ผู้สาวก็บ่แคร์ เมียก็บ่ได้
เขามาขายเหล้าก็ส่งเมาเถอะวะ
เมาเหล้าจักแล้ว
ทำท่าตั๋วเจ้าของไปซั่นละ
โอ้ ทำท่าเมา
เออ ทำท่าเมา ทำท่าตั๋วเจ้าของไปซั่น เออ มึงเมาเลย เออ บักต๊อก เออ เขาว่าซั่น เออ กูบ่มีขายมึงหรอก กูบ่ขายให้ แม่นมึงคุมกูปานใด มึงก็ปืนจี้กูบ่ขาย
แล้วก็คือบ่ใส่หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัย
ยังเอามาอยู่
เอามาอยู่
แต่รุ่นนี้มันบ่ไกลดอกโควิด ไอ้ใจจุดมีขีดใส่มันก็บ่ได้เลย ลุกบึบเลยนี่ มีอึ่งอยู่บ่ เจ้าบ้าน มีอึ่งอยู่บ่
บ่มีครับ
นะ จะท่งไฮ่ท่งนาคือบ่มีอึ่ง ฝนตกบ่ได้อึ่งซ้ำบ่ หรือตกบ่แฮง
โอ้ย เออ แม่น ฝนบ่ส่ง
เป็นเกียบ โอ้
แต่หัวตาเขาได้ บ่ทันเมาเลย
บ่ทันเมาบ่นี่สภาพนี่
เออ
ว่าบ่เหลือ
น่ะ ไอ้อันผู้ใดก็ไอ้ที่ว่าอยากกินต้มอึ่งอ่ะ
กูอยากกินต้มอึ่ง
บ่
กูซื้อมาโลหนึ่ง มันมีแต่อึ่งแม่ไข่
โอ้ย
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนสดมื้อแลง
เบิด
ให้คลิปเด้อ
เสีย วันเสียหรอก เออ ลูกน้องบ่เอาไหน
ยืมเงินวัดของเพิ่มขึ้นมา
ฝนบ่ส่งลูกน้องก็บ่ ก็พอมันน่ะ จักสิว่าจั่งใด สิชวนผู้สาวมากินต้มอึ่งก็บ่คือ
นี่ผู้สาวกูมื้อนี้
สิเล่าผู้นั้นมานี่ เออ แทนผู้สาวก็บ่ได้
เออ
ก็ผิดเขาเบิด
เออ
อ้ายเป็นห่วงทุกคน
เอียมันก็ว่าใส่กันเบิดเนาะ ถามเรื่องหนึ่งมาบอกเรื่องหนึ่ง
คนมหัศจรรย์ยังวะ หลายหลากหลายเรื่องเล่า
เออ
<laughs> หลายเรื่องเล่าเขาว่า เออ หลายเรื่อง เออ ที่เจ้าเห็นอ้ายทุกมื้อนี่ เออ เพราะว่าอ้ายก็แค่นี้
โอ้
เอาพญานาคพันไก่มั้ง
ติดตามอยู่ที่
นี่อ่ะ
เออ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ โอ้ โอ้ พี่ตีมา <laughs> หลักฐาน นี่อ่ะ โอ้ ของแท้ คือเก่า
นั่นล่ะคือยังต๊อก
คือเก่า
คือเก่า
มาตรฐาน
บ่เมากะซ่าง เป็นบางเทื่อ เพราะว่าผู้สาวบ่ติดต่อ ก็เลยต้องลำฟ้อนว่า อ่อนแก้ว เทื่อเขาจำได้ เทื่อผู้สาวจำได้ทุกคน ถ้าไผจำอ้ายได้ ส่งเฟซมาหาเด้อ ทักทายกันมั่ง
มีเฟซพร้อมบ่คุมื้อนี้
อย่าเงียบอย่าเหงา ส่งเข้าเฟซนี่
เฟซหยัง
เฟซเฮียปุ๊
โอ้ เกี่ยวหยังกับกูอย่าง
น่ะ เฟซยังต๊อกแหม เกี่ยวหยังกันดอก
หาไม่ได้ไหวนะ
จักเว้าอีหยัง โอ้ ว่าแม่นตายแล้วยังอยู่ติ
อุ๊ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่า
<laughs>
บักอ้วน มึงนั่งคือลือเฮ็ดหยังอยู่ ปานอึ่ง
นั่งรอเวลาเฮ็ดเวียกแหละ 4 โมงแลงก็สิไปเฮ็ดเวียก
โอ้ อึ่งแม่ไข่บ่หั่น กูอึ่งตัวผู้เว้ย
โอ้ย อึ่งเผาเลยนี่
เออ อึ่งเผา อึ่งแม่ไข่ กูอึ่งตัวผู้เว้ย จักหน่อยกูก็เซิงกันดอกเว้ย
<laughs>
จักสิอ้ายว่าจั่งใด อ้ายแค่นี้
ว่าจั่งใด บ่ได้ว่าดอก
อัน
อย่าถือโทษก็ได้เด้อ
เราพามาได้จั่งใด
ว่าเราพามา หนทางพามา เอ้ย รถแหม หนทางพามาก็บ่แม่น เออ บ้าบ่คอแตกบ่ รถพามา
รถกับรถฮ้าง
รถกับรถฮ้าง ยางกับยางรั่ว
คนดิ ฮ้างบ่
ฮ้างคือกัน
บ่ แสดงว่ามีคู่แล้วเด้ เป็นพ่อฮ้าง
โอ้ย มีคู่หม่องใดมันสิฮ้างอยู่นี่
เออ
กอดพ่อฮ้างเบิ่งเสาอบอุ่นเนาะ เศร้าแน่
ลำไป ลำไป
เออ
ลำไปสิถ้าฟังลำ
เอา อัน ฝากผลงานเพลงนะ เอาเพลงหยัง เอาละ
ผมฝากผลงานเพลงนี้นะ น้องสาวทุกคน มาถึงกระสอบ อ้ายนั่งเหงาผู้เดียว
อ้าว ฮ้อง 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 ฮ้องเนี่ย เอา
อยากฮู้ว่าเจ้าอยู่จั่งใด แต่อ้ายก็เฮ็ดได้แค่นั้น
แจ๋ว
คำสั้นๆ ที่เจ้าต้องการ คือบ่มี
แจ๋ว จบแล้วบ่
จบแล้วครับ
จบแล้วเนี่ย
โอ้
เพลงหยังวะเนี่ย
มาเทิงกระสอบ
มันคือเกี่ยวก็มีหมามีหยังเลย
โอ้ย เขาแต่งบ่สุดเนาะ
โอ้
ก็มันสุดเลยติ
อาจารย์แต่งบ่สุดก็หนีไปแล้ว
หามีหมามอง มาเอาเพลงไป เจ้าไปเฮ็ด ก็สิได้พอแก้อยู่ตั๊ว
โอ้ย แมวมองก็ว่าแมวมองเนี่ย มึงมามองบุกเวียนเนี่ย
เอ้า บ่มัก มันคือหมู่เนาะ บ่คือไทบ้านเขา
โอ้ย หัวป่องอีกแล้ว การนั้นก็ต่อเพลงน่ะนะ
เออ
เอา
เอาไป
เอา ต่อไปอีกจัก 3 นาทีไป ฮ้องให้มันได้จัก 3 นาที เอา
โอ้ย 3 นาทีแม่ง 12 วรรค
เว้าตามภาษาเจ้าไป คือกันก็เว้าไปโลด ก็ฮ้องไปโลด
โอ้ย กะโพด ยามเห็นตั้งแต่กกงิ้ว
เออ
เออ ไป ไป
อ้ายก็คิดว่าเจ้าอยู่แค่นั้น
เออ แจ๋ว
อยากจะฮู้ อยากสิฮู้ว่าเจ้าคิดจั่งใด อย่าคิดว่าเอาแต่หน่วยบักงิ้วลงมาต่อย
อันบ่แม่นฮ้องแล้วนะ เขาเอิ้นว่าจ่มแล้วนะ
จะกินตำบักงิ้วตัวบาดนี่ เกี่ยวหยังกับมาถึงกระสอบวะ โอ้ย จะกิน
มันบ่เกี่ยวเลย
เอ้ย จะกินตำบักหุ่งก็ฮ้องเป็นเพลงวะนี่แม่ จะกินตำบักงิ้วก็มาฮ้องวะนี่แม่
ก็ยังว่าแต่งว่าจบอยู่ห่วย เอาทีละเพลงกันติ
เอาไปซั่น
อู้
มันจะกินอึ่งฮ้องใส่ต้มอึ่งเนาะว่า เอาว่าไป เอาอีกแล้ว เอาทีละ เอา
ถ้าอึ่งตัวผู้ต้องว่าไก่
เออ เนี่ย
ถ้าอึ่งตัวแม่ยับเข้ามาไข่แน่
เออ เดี๋ยว
แต่สิไอ้แบะท้องหรือแบะไส้บ่ฮู้เรื่อง ตายฮู้แล้วว่าเจ้ามีผู้ใหม่
เออ แจ๋ว
แค่นั้น
โอ้
ฮ้องเพลงหา
จบ จบ จบ
เอาอีหลี
ฮะ
กูหาเรื่อง
หาอึ่ง หาอึ่ง หาเรื่อง
เอ้า อึ่งแม่ไผมึงสิกูหาเรื่องไว้อีก เออ มันมีใครล่ะ มึงสิอะไร ไม่ใช่
เข้าท่าเลย เข้าท่าเลย
เออ
จะกินตำบักงิ้วฮ้องใส่ตำบักงิ้ว กินต้มอึ่งฮ้องใส่ต้มอึ่ง
กินต้มอึ่งฮ้องใส่ต้มอึ่ง
เออ
โอ้ เพลงอันตรายแต่ว่าเพลงนี้วะ มาแฮงแซงทางโค้ง
ก็โอกาส ก็ให้แต่งให้ยาวกว่านี้ติ เออ ก็ได้แค่แบบเดียว จับความได้ก็คือ
ครับ
สิสอนมันต่อกัน
พ่อแม่พี่น้อง เพลงนี้เพิ่นขายบ่แพงเด้อ ปอก 100
เออ ก็แม่น เออ อันไผสามารถต่อเพลงนี้ผมได้ เออ บ่ดังก็พุ้นนะ เออ
เอาฮ้องใหม่เบิ่ง เออ บักตอนบักงิ้วมันนี่ไหม
จำบ่ได้แล้ว
เอาอีกแล้ว
จำได้อยู่บ่ คันจำได้อีกปอกหน่อยหนึ่ง
เออ
กูคาดแต่มันจะสอน ถ้าเจ้าคิดฮอดอ้าย
เออ
อ้ายมีแต่ต่อยบักงิ้ว
เออ
จักเสียจังใดบักงิ้วโดนลงมา
แจ๋ว
แล้วเจ้าเสียจังใด สิยัดหมอนหรือยัดสาดก็แล้วแต่ เออ <laughs> โอ้ย แนวซับ แนวเดือนว่าท่านที่ผมซับบ่ทันเนาะ
เออ เอา เฮ้ย ละสัน เอาอะไร เออ ไปต่อบักงิ้วนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไปเอามา มันจะกินตำบักงิ้วฮ้องเพลงใส่บักงิ้ววันนี้ ไปก่อน